การเปิดสร้างรายได้บน YouTube เนี่ยเราต้องเข้าหลังบ้านไปตั้งค่าครับ แต่มีพี่น้องหลายคนงงว่าจะเข้าหลังบ้าน YouTube อย่างไรด้วยมือถือ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนถึงวิธีการเข้าหลังบ้านช่อง YouTube ด้วยมือถือแบบง่ายๆครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเข้าหลังบ้าน YouTube เพื่อที่จะไปเปิดสร้างรายได้นะครับผมทำด้วยมือถือแบบง่ายๆ แล้วก็อัปเดตล่าสุดด้วย ไปดูกันได้เลยครับ ผมใช้เจ้าตัวมือถือนะครับ ระบบ Android ในการสอนนะครับผมนะถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Google Chrome ได้เลย แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวมือถือระบบ iOS หรือ iPhone ก็ไปที่ Safari นะครับผม อันนี้อย่าลืมนะ Android ไปที่ Google Chrome iOS หรือ iPhone ไปที่ Safari ครับ พอไปเสร็จแล้วนะครับผมคลิกเข้าไปเลย Chrome ให้เราพิมพ์คำว่า YouTube ได้เลยครับ นี่นะครับ ค้นหาคำว่า YouTube ครับ แล้วก็ไปที่ youtube.com ได้เลย เมื่อคลิกไปที่เว็บไซต์ YouTube เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนครับ มันวิ่งเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็คือวิ่งเข้ามาที่หน้าแอปของ YouTube ให้เราสังเกตที่มุมบนตรงนี้ครับ มีอยู่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปเลยครับปุ๊บ แล้วเราเลือกคำว่า Desktop นั่นเอง นี่นะครับผมนะ จุด 3 จุด แล้วเลือก Desktop ปุ๊บลงไป ระบบมันจะพยายามวิ่งเข้าไป หลังบ้านนะครับผมวิ่งเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube นะครับผ่านหน้าตาที่เป็นในคอมพิวเตอร์ครับผมนะซึ่งตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ รออีกทีนึงครับ จุด 3 จุดตรงนี้นั่นเองครับ นี่นะครับผมกดลงไปเลย แล้วกดคำว่า Desktop ครับผมปึ้ง เราจะบังคับให้เจ้าตัวนี่ครับ บังคับให้เจ้าตัว YouTube วิ่งเข้าผ่านเว็บ YouTube ตรงๆเลย โดยที่ไม่ต้องเข้าผ่านแอปครับผม ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาจะขึ้นประมาณนี้คือถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้ามือถือของคนไหนจิ้มเข้าไปแล้วกดคำว่า Desktop เสร็จปุ๊บ มันยังวิ่งเข้าไปที่หน้าแอปอีก ลองอีกครั้งหนึ่งก็ยังวิ่งไปที่หน้าแอปอีก วิธีการแนะนำของผมก็คือให้ทุกท่านถอนแอป YouTube ออกไปก่อนครับผม หรือทำการลบแอป YouTube ออกไปก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยครับให้เราเข้าหลังบ้านเปิดสร้างรายได้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาติดตั้งแอป YouTube อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้โอเคนะครับผมนะเพราะว่าบางเครื่องเนี่ยครับไม่ยอมเข้าเว็บไซต์ YouTube ผ่านหน้าเว็บตรงๆเลย จะวิ่งเข้าผ่านแอปลูกเดียวเลยทำให้เราเข้าหลังบ้านไม่ได้ ก็เลยเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ครับผม ตัวนี้โอเคนะครับ ถ้าเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะสอนวิธีการเข้าหลังบ้านต่อไปครับ แต่ว่าผมขออนุญาตนะครับ ไปสอนในคอมแทนนะเพราะว่าจอมันจะได้ใหญ่ๆอันนี้จอมันเล็กนิดเดียวครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ เมื่อมาที่เว็บไซต์ YouTube ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมนะหน้านี้ ให้ทุกคนสังเกตที่มุมด้านขวามือครับนี่นะครับมุมด้านขวามือตรงนี้นะครับ ให้เราจิ้มลงไปเลยนะซึ่งถ้าเป็นเจ้าตัวมือถือเนี่ยไอ้เจ้าวงกลมตัวนี้นะครับมันอาจจะเล็กหน่อยนึงนะครับผมนะต้องพยายามเอาแว่นขยายไปส่องและจิ้มนะครับผมมันจะเล็กนิดนึง จิ้มลงไปเลยครับตรงนี้ปุ๊บ นะครับแล้วเลือกตรงบรรทัดที่3ครับผม บางเครื่องจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษคำว่า YouTube Studio Beta บางเครื่องก็ขึ้นเป็นภาษาไทยคำว่า Creator Studio จะขึ้นเป็นภาษาไหนเราไม่สนใจครับนะเราจิ้มที่บรรทัดที่3 1 2 3 หรือเห็นรูปฟันเฟืองตัวนี้เราจิ้มลงไปได้เลยครับผมตัวนี้โอเคนะครับผมนะ YouTube Studio Beta หรือคำว่า Creator Studio บรรทัดที่3 จิ้มเลยครับเมื่อจิ้มมาเสร็จแล้วครับให้เราสังเกตที่มุมล่างซ้ายตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับจะมีคำว่า Creator Studio Version Classic ครับผม ถ้าเป็นในมือถือ มันจะอยู่ด้านล่างซ้ายมือเหมือนกันครับผมมันจะเป็นปุ่มเล็กนิดเดียวเองนะครับอันนี้เราต้องสังเกตดีๆนะครับมุมด้านล่างซ้ายมือครับเป็นรูปคนอย่างนี้เลยนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับ Creator Studio Version Classic ครับผมให้เราจิ้มลงไปได้เลยครับตรงนี้นะครับเป็นรูปคนนะจิ้มเลย ถ้าเราจิ้มถูกครับเขาจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เราไม่ต้องสนใจอะไรนะครับให้เรากดคำว่าข้ามลงไปได้เลยครับนี่ เห็นไหมครับกดคำว่าข้ามนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้านี้มาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้แหละครับก็คือหลังบ้านของ YouTube เรียบร้อยนะแล้วเราก็ไปทำการเปิดสร้างรายได้นะครับตามคลิปที่ผมได้เคยสอนเอาไว้เยอะแยะมากมายได้ทันทีเลยครับผมนะก็มาที่ตรงนี้นั่นเองครับเปิดสร้างรายได้นะครับก็มาที่ช่อง นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับกดได้เลยปึ้ง นะครับแล้วก็ ทำการ follow ตามคลิปที่ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนยังไม่เคยดูอย่างไรไล่ไปดูเลยนะครับหรือว่าผมเนี่ยจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างครับคลิปในการสอนเปิดสร้างรายได้อัปเดตล่าสุดครับสามารถดูแล้วก็คลิกทำตามได้ทันทีครับส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาของการเปิดสร้างรายได้ก็คือหลายคนเวลาที่สมัครอีเมล ไม่ได้ยืนยันอายุครับผมอย่าลืมไปยืนยันอายุด้วยนะครับเราถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ครับซึ่งถ้าเปิดยืนยันอายุไม่เป็นอีกคลิปผมก็มีสอนครับผมจะวางไว้ที่ด้านล่างครับจิ้มลงไปดูได้เลยนะครับผมโอเคนะครับนะนี่แหละครับผมก็คือวิธีการ เข้าหลังบ้าน YouTube ครับพี่น้องท่านไหนครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้ทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คอเรเดอร์ในการกดติดตามช่องกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพราะว่ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีครับผมอย่าลืมนะครับอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามเยอะๆมียอดวิวมากๆก็ต้องลงมือเฮ็ดทำคลิปทุกวันอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ตามชมกันนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด 3 2 action การเปิดสร้างรายได้บน YouTube เรา ด้วยมือถือเนี่ย3 2 action การเปิดสร้างรายได้บนการเปิดสร้างรายได้ YouTube ด้วยมือถือ 3 2 action การเปิดสร้างรายได้บนเปิดสร้างรายได้